กลับไปช่วงนี้นะคะ วันนี้นี้เขาโอ้โหดูรูปนี้กันให้แบบสะบึมกันไปเลยค่ะ ไปดูรูปนี้กันค่ะเขายกพวกตีกัน เนี่ยค่ะ คือเรื่องของเรื่องคือภาพนี้เป็นไวรัลแล้วอยู่ในออนไลน์ เพราะว่าเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์นภาคสองเนี่ยได้โพสต์ภาพนี้ขึ้นมา เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ซึ่งต่อยกันเองค่ะ วันนี้เขาใช้เขาบอกว่าอ้างว่าเมื่อ สิบเอ็ดนาฬิกาของวันนี้ เหตุเกิดที่อบต.โพตรุลพบุรีค่ะ สมาชิกหมู่ที่ห้าตำบลโพตรุ แล้วเป็นประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลโพตรุได้พาพรรคพวกและลูกน้องไปลุมต่อยปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล เขาบอกว่านี่คือเจ้าหน้าที่รัฐกับเจ้าหน้าที่รัฐต่อยกันค่ะ แล้วตอนนี้เราจะทำยังไงต่อไปเมื่อเจ้าหน้าที่รัฐต่อยกัน นี่เราก็ได้ภาพไปแค่นี้เดียวมาจากเพจอยากดังหรือจัดให้ก่อนยังไม่มีภาพตอนที่ต่อยกันก็นี่ภาพหลังจากเหตุการณ์ต่อยกันแล้วนะคะ คงจะ อากาศร้อนอ่ะ <laughs> คงจะร้อนไปหน่อยต่อยกันเลย เอาละทีนี้จากนี้ไป เดี๋ยวเราไปติดตามดูกันต่อว่าเขาต่อยกันเรื่องอะไรนะคะ เอามาให้ชิมลางกันก่อนว่าเขาต่อยกันแล้วค่ะ มาดูรายละเอียดชิ้นนี้ค่ะ จากศาสตราจารย์ดรชัยยันชัยพร ศาสตราจารย์ประจำภาควิชาการปกครองรัฐศาสตร์จุฬานะคะ ซึ่งได้โพสต์ เฟซบุ๊ก เรื่องทุ่นดำทุ่นแดง หักล้างทฤษฎีในหนังสือ The King Never Smiles ของพอลแฮนลี่ ซึ่งตีพิมพ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และงานวิชาการของณัฐพลใจจริง รองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาคณะมนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ ราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ ด้วยเอกสารชั้นต้นร่วมสมัยของ CIA ซึ่งเนื้อหาสำคัญของศาสตราจารย์ดรชัยยันเนี่ยได้ชี้ให้เห็นถึงข้อมูลที่ไม่น่าเชื่อถือของหนังสือ The King Never Smile ของพอลแฮนลี่หนังสือเล่มนี้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม่เปลี่ยนรัชสมัยเนี่ยหนังสือเล่มนี้จะไม่สามารถออกอากาศได้เลยนะคะและเป็นหนังสือที่ไม่ได้มีวางขายในประเทศไทยเป็นหนังสือที่วางขายในต่างประเทศและเป็นหนังสือที่กลุ่มบุคคลที่ล้มเจ้าเนี่ยจะใช้เป็นอาวุธในการที่ใช้ในการสัมมนาในต่างประเทศตลอดเวลาพูดถึงเรื่องของกษัตริย์ที่ไม่เคยยิ้มเลยแล้วก็ว่าว่าด้วยเรื่องของการเอาเนื้อหาจากในหนังสือกงจักรปีศาจเนี่ยเข้ามาเรียบเรียงอีกครั้งหนึ่งในพอลเฮนรี่พอลเฮนรี่เนี่ยเป็นอดีตนักข่าวซึ่งประจำอยู่ที่อดีตนักข่าวสำนักข่าวต่างประเทศแห่งหนึ่งซึ่งมาประจำอยู่ที่ประเทศไทยแล้วคุณพอลเฮนรี่เนี่ยหลังจากที่เขียนหนังสือเล่มนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็ไปโปรโมทหนังสือเล่มนี้ที่อเมริกา หนังสือเล่มนี้ถูกพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ของมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งซึ่งเขาก็รับจ้างพิมพ์ตามปกติและหนังสือเล่มนี้ถูกนำไปโปรโมทในหลายเมืองใหญ่ที่อเมริกาค่ะขณะที่โปรโมทหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะคะก็มีคนทำไฟล์แล้วก็พยายามส่งไฟล์เข้าในระบบอินเทอร์เน็ตของประเทศไทยสมัยก่อนนั้นโดยตัดเป็นท่อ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 นเป็นบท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  ทีนี้อาจารย์ไชยันต์เนี่ยบอกว่าเมื่อเข้าไปดูใน The King Never Smile อีกครั้งหนึ่งจะเห็นว่าเนื้อหาหนังสือเล่มนี้โจมตีในหลวงรัชกาลที่เก้าว่าอยู่เบื้องหลังการทำรัฐประหารในประเทศไทยทั้งหมด ศาสตราจารย์ดรไชยันต์บอกว่าถ้าคุณไปศึกษาประวัติศาสตร์ให้ดีๆจะพบว่าประวัติศาสตร์การเมืองไทยเนี่ยไม่ได้อยู่ที่กลุ่มเจ้าหรือรัชกาลที่เก้า เพราะว่าถ้าอยู่ที่กลุ่มเจ้าหรือรัชกาลที่เก้าพอลเฮนรี่คุณจะอธิบายอย่างไรเกี่ยวกับ สิบสี่ ตุลา หนึ่งหก หก ตุลา หนึ่งเก้า หรือพฤษภา สามห้า แล้วก็ไม่ได้คำนึงด้วยว่ารัชกาลที่เก้าจะต้องประสบปัญหาในการตัดสินพระทัยทางการเมืองอย่างถูกบีบบังคับเช่นเดียวกันด้วยหรือ ตัวอย่างเช่นพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านั้นเคยให้สัมภาษณ์ถึงความหลังเมื่อสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม โดยให้สัมภาษณ์กับ New Straits Times เมื่อ ยี่สิบสอง พฤษภาคม หนึ่งเก้าเก้าสอง ว่าเมื่อข้าพเจ้าเปิดปากและแนะนำอะไรบ้างพวกเขาก็จะกล่าวว่าใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทพระองค์ไม่ทราบอะไรเลยข้าพเจ้าจึงต้องปิดปากเมื่อพวกเขาไม่อยากให้ข้าพเจ้าพูดข้าพเจ้าก็ไม่พูด อาจารย์ไชยันต์บอกรวมถึงกรณีที่กลุ่มคณะราษฎรกุมอำนาจทางการเมืองไว้ในมือตัวเองและเครือข่ายญาติพี่น้องและพรรคพวกมามากกว่า สิบห้า ปีนับตั้งแต่ สองสี่เจ็ดห้า ถึง สองสี่เก้าศูนย์ แต่พอลเฮนรี่นั้นมองข้ามการเป็นศูนย์กลางทางการเมืองไทยของคณะราษฎรออกไปอย่างหน้าตาเฉยอาจารย์ไชยันต์ก็ยกตัวอย่างค่ะบันทึกของหน่วยข่าวกรองของสหรัฐ CIA ที่บันทึกในช่วงปี สองสี่เก้าศูนย์ ถึง สองพันห้าร้อย โดยระบุว่ารัชกาลที่เก้าได้วางพระองค์และทรงปฏิบัติบทบาทได้เหมาะสมตามคำลองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนอกจากนี้เอกสาร CIA เนี่ยยังได้บันทึกเอาไว้ว่า เป็นการสิ่งที่ CIA ได้บันทึกนั้นเนี่ยมันคือเป็นการล้มล้างข้อเขียนของพอลเฮนรี่ ที่พอลเฮนรี่กล่าวหารัชกาลที่เก้าว่าพระราชกรณียกิจของรัชกาลที่เก้าเป็นบทบาทใหม่ทั้งส่วนพระองค์และสถาบันกษัตริย์ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยที่ผ่านมาตั้งแต่ สองสี่เจ็ดห้า เป็นต้นมาสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยจะประหนึ่งเป็นนักโทษไกลๆภายใต้การควบคุมของผู้เปลี่ยนแปลงด้วยซ้ำไป เกิดความขัดแย้งรุนแรงเพราะฉะนั้นข้อเขียนของพอลเฮนรี่ก็ดีหรือณัฐพลใจจริงก็ดีมันเป็นข้อเขียนที่ไม่ถูกต้องเลยเมื่อนำเอาเอกสาร CIA เข้ามายัน โดยอาจารย์ไชยันต์บอกว่า เท่ากับมุมมองว่า CIA เนี่ยเข้ามามองว่ารัชกาลที่เก้าในช่วงปี สองพันห้าร้อย ไม่ได้มีพระราชอำนาจมากมายอะไรเลยโต้แย้งกับข้อเขียนของพอลเฮนรี่อย่างเด็ดขาดแล้วก็บอกว่าใน The King Never Smile มีข้อเขียนหลายอย่างเลยที่ไม่มีความน่าเชื่อถือเมื่อเอาเอกสารของ CIA มาจับแต่ละตอนแต่ละตอนแต่ละตอนและอีกอย่างหนึ่งพอลเฮนรี่นั้นเนี่ยทำงานวิจัยแค่ไหนเขาเป็นนักข่าวที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยไม่นานกี่ปี นะคะแล้วเขาก็เขียนเรื่องนี้ขึ้นมาอันนี้ก็เป็นการข้อเขียนของอาจารย์ไชยันต์ชัยพรค่ะที่เอาเอกสาร CIA เข้ามาบอกว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ยตกอยู่ภายใต้คือมีการเปลี่ยนแปลงสองสี่เจ็ดห้าเสร็จแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงมาถึงรัชกาลที่แปด เก้าตรงรัชกาลที่เก้านี่แหละค่ะไม่ได้มีพระราชอำนาจใดๆที่จะเข้าไปแทรกแซงการเมืองหรืออะไรเลยพระองค์ยังเคยพูดได้ซ้ำว่าเมื่อเราพูดเขาก็บอกว่าพระเจ้าอยู่หัวไม่รู้เรื่องอะไร ไม่ต้องพูดก็ไม่พูดนั่นคือเป็นที่มาที่ทำให้พระเจ้าอยู่หัวนั้นเนี่ยเสด็จโดยแดนชนไปเลยท้องถิ่นทุรกันดารแล้วช่วยประชาชนในนามของ เอ็น จี โอ คนแรกของประเทศไทยล่ะค่ะนี่ก็เป็นข้อเขียนที่นำมาโต้แย้งอาจารย์ไชยันต์เอาเอกสาร CIA มาแย้ง The King Never Smile ของพอลเฮนรี่ซึ่งไม่เคยมีใครโต้แย้งมาก่อนเลยแล้วก็มาแย้งของณัฐพลใจจริงซึ่งถูกโต้แย้งมาหลายครั้งหลายหนณัฐพลใจจริงก็ยังคงนิ่งเฉยอะค่ะนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง